สำหรับเมื่อวานนี้นะคะ ก็ยินดีกับผู้ชนะด้วยนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับผู้แพ้นะคะ ก็ยินดีกับทางซุ้มชัยยันต์ฟาร์มด้วยนะคะ ที่คว้าชัยชนะกลับบ้านไปในอันที่ 2 นั่นเองนะคะ ด้วยเงินรางวัล 6.6M นะคะ ก็ยินดีด้วยมากๆนะคะ แล้วล่าสุดนี้นะคะ ทางซุ้มชัยยันต์ฟาร์มได้มาประกาศตามหาคู่ชนอีกแล้วนะคะพี่ๆ FC ค่ะสำหรับ ซุ้มชัยยันต์ฟาร์มนะคะมาประกาศตามหาคู่นะคะ พร้อมชนอีกนะคะ ในอีก 3 อาทิตย์ข้างหน้านะคะ ขอแค่ให้ได้คู่และล่าสุดเน้นๆเลยนะคะ ขอแค่ราคาแรงๆนะคะ ขอให้ได้ราคาแรงๆนะคะ ก็คืออยากอัพราคาขึ้นอีกให้มันดูแบบ สนุกขึ้นมันขึ้นนะคะ แล้วก็เหมือนเป็นการสร้างสีสันวงการไก่ชนให้มันรู้สึกคึกคืนอะไรแบบนี้นะคะพี่ๆ FC ค่ะก็มารอติดตามชมนะคะว่าทางซุ้มชัยยันต์ฟาร์มจะได้คู่หรือเปล่านะคะ ก็มารอติดตามไปพร้อมๆ กับช่องอีหล่าไก่ชนของน้องได้เลยนะคะ และน้องอยากฝากพี่ๆ FC ทุกคนนะคะ ที่พลาดชมไลฟ์สดเมื่อวานนะคะ ไม่ได้ดูช็อตเด็ดช็อตมันนะคะ หรืออยากดูคลิปเก่าคลิปย้อนหลังของเมื่อวานกดเข้าไปที่หน้าช่องใต้โปรไฟล์ของน้องได้เลยนะคะ และฝากกดติดตามช่องอีหล่าไก่ชนไว้เพื่ออัปเดตข้อมูลข่าวสารกันด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ